بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาปราณีความจำเริญฮิดายะห์ทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีหม่านมีศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ พูดถึงการศึกษาการศึกษานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความสำคัญ อายะห์แรกที่ประทานให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือการศึกษาอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก จงอ่านด้วยกับนามชื่อของอัลลอฮ์ ผู้ทรง สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับนี่ก็คือความสำคัญของการศึกษา อายะห์แรกลงมาอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก แล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้บอกต่อไปว่ายัรฟะอิลลาฮุลลซีนะอามานูวัลลซีนะอูตุลอิลมิดะรญาตอัลลอฮฺจะยกระดับนะครับ ของผู้ที่ ศรัทธาอัลลอฮฺจะยกระดับยัรฟะอิลลาฮุลลซีนะอามานูผู้ที่มีการศรัทธา วัลลซีนะอูตุลอิลมิดะรญาตและคนที่มีความ รู้นะครับมีดะรญาตที่สูงส่งขึ้นนี่ก็คือ ความสำคัญการศึกษา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกตอลบุลอิลมีฟะรีฎอตุนอะลากุลลิมุสลิมินวะมุสลิมะห์ นะครับการ ศึกษาเป็นวาญิบเป็นความจำเป็นสำหรับบุคคลที่เป็นมุสลิมไม่ว่าจะเป็นมุสลิมชายหรือมุสลิมหญิงก็ตาม นะครับเป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้อง มีการ ศึกษา แล้วการศึกษานี้เองนะครับ เป็นสิ่งที่ จำเป็นจะต้องจัดการศึกษาขึ้นเพราะฉะนั้นโรงเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับสังคมจะอยู่ได้จะดีได้ก็ประกอบด้วยกับสามส่วนก็คือ บ้าน โรงเรียนและก็มัสยิด เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็เป็น <coughs> ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญประการหนึ่งเหมือนกันนะครับในการที่จะได้พัฒนาอุมมะห์นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โรงเรียนเนี่ยจะต้องให้การศึกษากับนักเรียน นะครับที่สำคัญที่สุดเลยนะครับภายใต้กรอบของสุเราะห์อัลอัสรีนะครับที่เราจะกล่าวกันประจำ สุเราะห์อัลอัสรีบอกว่า <coughs> วัลอัสรีขอสาบานต่อเวลาอัซัด อินนัลอินซานะลาฟีคุสมนุษย์ทั้งหมดจะตกอยู่ในสถานภาพที่การขาดทุนทั้งหมด อิลลัลลซีนะอามานูยกเว้นบุคคลที่มีความรู้คู่ศรัทธานะครับอันนี้สำคัญ ต้องมีความรู้คู่ศรัทธา เพราะฉะนั้นการที่จะการที่จะมีความศรัทธาได้ก็ต้องมีความรู้ต้องเรียนรู้ต้องศึกษาเพราะฉะนั้นความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นตอลบุลอิลมีฟารีดอตอนการศึกษาหาความรู้โดยเฉพาะยิ่งความรู้ศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีนี่เป็นประเด็นที่หนึ่ง เวลามีความรู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องมันจะนำไปสู่การศรัทธา ศรัทธาว่าอัลลอฮ์ เป็นพระเจ้าของเรารู้จักอัลลอฮ์ การศึกษานี้จะทำให้มะริฟะตุลลอฮ์รู้จักอัลลอฮ์นะครับ การศึกษาอันดับแรกต้องให้รู้จักอัลลอฮ์ อัลลอฮ์เป็นใครอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าอัลลอฮ์สร้างอะไรบ้าง เรามีชีวิตอยู่ได้ด้วยกับอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ที่ดูแล ยกตัวอย่างเช่นต้นไม้ที่ท่านพี่น้องเห็นอยู่เนี่ย อัลลอฮ์สร้างต้นไม้ขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้ว่าอัลลอฮ์สร้างต้นไม้มาแล้วต้นไม้เนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาผลิตออกซิเจน ให้ต้นไม้เนี่ย ผลิตออกซิเจนผ่านต้นไม้มาให้กับเรา เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จะดูแลเราตลอดนะครับต้องให้ต้องศึกต้องให้การศึกษาเนี่ยจัดการศึกษาให้มีอีหม่านและให้รู้จักอัลลอฮ์อยู่อย่างนี้นะครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วประการต่อมาพอ เวลาศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีความรู้ต้องศรัทธาศรัทธาในอัลลอฮ์ศรัทธาต่อมาลาอิกะฮ์ศรัทธาต่อคัมภีร์ศรัทธาต่อ รอซูลศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์นะครับก็ต้องศึกษาให้เกิดศรัทธาอย่างนี้ทั้งหมด จนกระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์ นะครับชีวิตนี้เกิดมาเพื่อทำอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮ์ พอศึกษาศรัทธาเสร็จเรียบร้อยศึกษาต่อไปคืออิบาดะห์ต้องรู้ศึกษาอิบาดะห์ไม่ว่าจะเป็นหมวดของวิชาฟิกเตาฮีดหะดีษอะไรเหล่านี้เราต้องศึกษานะครับ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า เอ่อฟิกนะครับวิธีอาบน้ำละหมาดแบบนบีอย่างไรละหมาดแบบนบีอย่างไร แล้วก็ภาคมุอามาลาตนะครับเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอยู่ในบ้านในครอบครัวเนี่ยแบบรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างไรอันนี้ก็ต้องโรงเรียนก็ต้องจัดให้ พอจัดให้เป็นที่เรียบร้อยการจัดให้ในเชิงอิบาดะห์แค่นั้นยังไม่พอต้องมีการ นะครับตัรเบีย ต้องตัรเบียนักเรียนต้องเอาโรงเรียนนะเป็นบริบท ในการพัฒนานะครับอีหม่านให้กับนักเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกไม่ว่าจะการตัรเบียนะครับโรงเรียนพัฒนาศาสตร์วิทยาท่าแรงเนี่ยนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยหลังละหมาดมักริบ ครูทุกคนในครูเวรแต่ละคนก็จะต้องมา อะไรนะ มาอบรมนักเรียน อบรมนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งรู้จักอัลลอฮ์ อีหม่านต่ออัลลอฮ์ผ่านผ่านกระบวนการวิทยาศาสตร์ผ่านกระบวนการกุรอานนะครับแล้วก็มีมารยาทต่ออัลลอฮ์มีรู้จักอัลลอฮ์สิทธิของอัลลอฮ์มีมารยาทต่อพ่อแม่มีมารยาทต่อครูบาอาจารย์นี่คือสิ่งหนึ่งที่โรงเรียนพัฒนาศาสตร์พยายามที่จะทำนะครับ แล้วในช้อยต่อไปก็คือหลังจากนักเรียนศึกษาแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องดะวะห์ด้วยต้องเรียกร้องเชิญชวนกันต้องจัดท่านก็นะซีฮัตกันนะครับ แล้วก็นักเรียนมีโทรศัพท์นะเสาร์อาทิตย์นักเรียนต้องโพสต์เรื่องศาสนาไปใน เฟซบุ๊ก ของตัวเองเพื่ออะไรนะครับเพื่อ เพื่อดะวะห์อิสลามียะห์นะครับตามศาสนา ตามหลักการศาสนาแล้วระหว่างนั้นนักเรียนก็ต้องมีความฝึกอดทนนะครับตามที่ อัลลอฮ์บอกว่าตาวาซาบิซับจะต้อง ตักเตือนกันให้มีการอดทนนะครับเราต้องซะบัตต้องอดทน อดทนนี้นะครับ ก็อดทนเป็นสามอย่างก็คือหนึ่งอดทนในการทำสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้อดทนจากสิ่ง ไม่ทำสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามแล้วก็อดทนจากการกำหนด กอฎอกอดัรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องฝึกอดทนให้ได้อย่างนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่น ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ยังไงกับเรานะครับ เราก็ต้องอดทนแล้วต้องอาริดอบิลกอฎอยอมรับในคำสั่งของอัลลอฮ์ในการตัดสินของอัลลอฮ์ในการทดสอบของอัลลอฮ์แล้วก็ขอบคุณอัลลอฮ์ ครับนี่ก็คือกระบวนการ ที่พัฒนาศาสตร์วิทยาท่าแรงนะครับจัดให้กับนักเรียนของเรานะครับเพื่อให้มีเป็นคนคุณภาพตามสุเราะห์อัลอัสหนึ่งมีความรู้คู่ศรัทธาสองมีอามันซอและห์แล้วก็สามมีการดะวะห์ตับลีกเผยแพร่แล้วก็สี่มีอดทนนะครับและหลังจากนั้นทุกคนเนี่ยก็จะได้เป็นกุดวะฮะซะนะห์เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชาติ ของอิสลามของเรานะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนคือจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะพัฒนาอุมมะห์ของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องละหมาดนบีก่อนจะตายได้สั่งเสียว่าอุมมะตีอุมมะตีอัสซอละห์ ประชากรของฉันต้องละหมาดนะครับนี่ก็คือสิ่งที่พัฒนาศาสตร์วิทยาท่าแรงนะครับพยายามที่จะให้กับลูกหลานของเราก็ ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก็วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์